ไอ้นายวัดเป้านายวัดเป้าวัดกับคุณปู่เราเป้าแลมโบอ่ะเอาไปแล้วเอาเหรอเอาเหรอ มาดีมาดีกูไม่ยอมแพ้มึงหรอกแลมโบอ่ะอุ้ยใครวะเฮ้ย มาเซ่ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งทิ้งห่างกูไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยสัญญาณคอสมอสไอ้เหี้ย โอ้ยจะมาเก็บส้มสักหน่อยเอ้ยเดี๋ยวอะไรละเฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมึงตีกันเหรอ เฮ้ยใจเย็นน้องชายน้องชายวิ่งมาหาพี่ทำไมน้องเอ้ย อะไรอะ เอาอะไรของมึงวะกูว่าถนนเส้นนี้เฮี้ยนแน่ๆเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเฮี้ยนจริงด้วยต้นไม้ลอยได้เฮ้ย เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม PM นะครับกับเกม GTA V Roleplay กันอีกแล้วนะครับซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่2กันแล้วนะครับกับเกม GTA V Roleplay นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำงานกันเหมือนเดิมครับแต่ว่า ตอนนี้คือผมอยาก จะเบิกปืนมากเลยครับโอ้โหใครมาวะแลมโบด้วยนะ จะวัดเหรอก็มาดิครับ คือเนี้ยคือผม อยากได้ปืน แล้วไอ้ค่าเบิกปืนเนี่ยมัน 30,000 ตอนนี้ผมมีอยู่ 11,000 ผมเลยจะไปทำ อาชีพ ล่าสัตว์ก็คือตรงนี้ แล้วคือไออาชีพตรงเนี้ยมันคือ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ มันคือมิ้วคาวเว้ยมันคือที่ รีดนมวัว นะผมก็ จะลองไปทำงานดูซิว่ามันจะได้เงินดีแค่ไหน ในนอกรอบผมก็ลองไปเล่นดูแล้วนะ อาชีพเก็บส้ม กับขนกัญชา ขนกัญชาผมมันขนไม่ได้เพราะผมไม่มีอุปกรณ์แต่ว่าอาชีพเก็บส้มเนี่ยได้เงินดีมากขายเป็นเค้กเนี่ยได้เงิน10,000อะแต่ว่ามันต้องขนส่งไกลอะก็คือจากนอกเมืองเข้าไปในเมืองอะและอยู่ท้ายๆเมืองอะโอ้โห ผมเลยจะลองทำอาชีพนอกเมืองดูนอกเมืองดูที่ผมไปสำรวจตอนนี้ก็คือมันก็จะมีอาชีพ รีดนมวัวขนกัญชา เนื้อวากิว แล้วก็ตัดไม้แล้วก็เหมืองหิน โอ้โหภาพสวยมากครับ เสียงฟ้าผ่าสมจริงชิบหาย น่ากลัวเลยจากคลิป EP ที่1เนี่ย ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ด้วยนะที่ว่าช่วยส่งคอมเมนต์มาบอกกล่าวอะไรกับผมเอ้ยมีคนอยู่ด้วยเว้ย โอเค ผมไม่อยากจะไปรบกวนเขาเรา มารีดนมวัวก่อน น่าจะเป็นใครก็ไม่รู้นะ2 คน เดี๋ยวผมขอไปรีดนมวัวก่อนเดี๋ยวจะมาใหม่อุ้ยอย่าชนนะ มันต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหม พีทบาย เราต้องไปซื้อ อะไร เคไนท์คืออะไรวะ คืออะไรอะ ไปร้านค้าครับ ร้านค้า เราออกทางด่วนขึ้นไปซื้อตรงนี้พอแล้วมั้ง มันคืออะไรตัวเคนายเหรอมันคืออะไรปืนเหรอไม่รู้อะปืนใช้รีดนมวัวเหรอบ้าไปแล้วเฮ้ยเราออกทางดีๆดีกว่า <laughs> อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาซื้อสิ่งที่เรียกว่าไอตัวเคแล้วก็ตัวนายนะครับดูซิ มันคืออะไร ในนี้ก็ไม่มีที่แปลบุหรี่ไฟฟ้าน้ำแข็งเหรอยามียาด้วยเหรอวะ อาหารสัตว์ ผมว่า ซื้อติดตัวไปก็ดีเหมือนกันนะ อุปกรณ์ซ่อมรถแพงมาก ตรงนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเคนายขาย แล้วมันคืออะไรกันแน่ ให้วัวกินเบียร์บ้าละผมว่าไปทำอาชีพล่าสัตว์กับขายส้มเราเดี๋ยวปะ แป๊บนึงนะขอเติมน้ำมันหน่อยเราต้องเล่นมุกเดิม91เต็มถังครับน้อง ไม่ใช่ละ ลงมาเติมเองครับ กด E เติมครั้งนี้น่าจะแพงหน่อยครับเพราะว่าน้ำมันเราเหลือน้อยแล้วก็เราต้องเติมเยอะเพราะว่าเราต้องขนของจากนอกเมืองเข้าไปในเมือง โอเคเติมเต็มถังเรียบร้อย มาทำอาชีพล่าเนื้อของเราดีกว่า เชีย ผมว่าอาชีพนี้มั่นคงสุดแล้ว เก็บเนื้อเก็บเนื้อ เฮ้ยมีคนมาว่ะ เอ้ยมีคนมาเว้ย เราต้อง เก็บเนื้อเก็บเนื้อ สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยสัญญาณคอสมอสไอ้เหี้ย สวัสดีครับเล่นเกมนี้นานยังครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียง <laughs> แสบหูชิบหาย ตอนเนี้ยไม่รู้เลยว่าจะคิดว่าเราจะตามวัวไปฆ่าดีหรือว่าเฮ้ยวัวออกนอกคอก ใช่ไหมละ เดี๋ยวมันหนีไง จะคุยกับมันเสียงไมค์มันก็แตกแล้วเกินสงสัยเล่นในโน้ตบุ๊ก ท่านผู้ชมเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวไหมฮะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสื่อสารกับเขาดูเดี๋ยวผมขอกด renovate วัวก่อน เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับอันนี้ดูนะครับ ดูนะครับสวัสดีครับเล่นนานยังครับ GD เขาไม่ตอบกูอะ <laughs> คงรู้ตัวแล้วมั้งว่าเสียงไมค์แม่งแตก
ฮัลโหล
เฮ้ยแม่งมาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นนานยังครับ
ได้พักหนึ่งแล้วครับ แล้วคุณเล่นนานเนี่ย
ผมก็เล่นนานแล้วครับ เป็นไงครับ เสียงสัญญาณเอเลี่ยนเมื่อกี้แม่งเสียงแตกกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้น่าจะไปรีซ่อมไมค์ใหม่แล้วโอเคครับในที่สุด ดูก่อนเต็มยังวะ โอเคครับตอนนี้เนื้อเราเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะไป process กันนะไปบอกกัน โอเคครับเนื้อผมเต็มแล้วเดี๋ยวผมไป process ก่อน
โอเคครับ
เสียงโคตรแตกเลยเฮีย ไป โอเคถึงแล้วจุด process เนื้อ โอเคเราไป process เนื้อก่อนดีกว่า ทำไมผมงงมากเลยนะเซิร์ฟเนี้ยทำไมตอนเรา process เนื้อทำไมมันทำท่าเหมือนซ่อมอะไรสักอย่าง มีเสียงเลยนะกริกกริกกริกเนี่ย ตอนนี้เราก็กด process รัวๆครับ ก็หลังจาก part ที่1เนี่ย ก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับ อาชีพขนกัญชาเนี่ยรู้สึกว่าจะได้เงินดีสุดจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมก็ไม่เคยขนแต่ว่าทางกฎของเซิร์ฟเนี่ย มันก็ไม่ได้บอกว่าห้ามขนนะแต่ว่า เพื่อนผมใน part ที่แล้วเขาบอกว่าถ้าขนเนี่ยมันก็ต้องโดนจับอยู่ดีเพราะว่าตำรวจเขาตรวจของสิ่งผิดกฎหมายแต่ว่าเซิร์ฟที่ผมเล่นใหม่เนี่ยมันมีคนอยู่แค่30คน ตำรวจเนี่ยมีคนเดียว ผมก็เลยตอนแรกอะว่าจะลองขนนะแต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวไม่อยากเสี่ยง โอเคครับตอนนี้เราก็ process เนื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะออกไปเอาเนื้อออกไปขนส้มต่อ เอาเหี้ยผิดทางผิดทางปีนแม่งเลย เหม็นไก่ ทางออกอยู่ไหนอ๋อทางนี้ ไป มาส้มสปอนละกดตัวอะไรเก็บวะ กดตัว E เก็บส้ม ได้ส้ม2ลูกไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเหมือนกูทำงานอยู่กับคนบ้าไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะมันจะกลับมาฆ่ากูไหมเนี่ยเดี๋ยว อย่ามีเรื่องนะมีเรื่องกับกูเดี๋ยวมึงแตกนะ กูก็แค่คนธรรมดากูก็แค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาเว้ย ไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย เก็บส้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเอาอี สะดุดอะไรวะ แล้วก็เก็บส้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะเอาเนื้อไปขายกันที่ โรงงานเราเหมือนเดิมนะ โรงงาน ตรงนี้ พอขายเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาส้มของเราเนี่ยไปโปรเซส ในเมืองนะครับ ซึ่งมันต้องเป็นอะไรที่แหลกมากๆแน่ๆ เฮ้ย มีคนสปอนเอ้า เฮ้ย วิญญาณเหรอ บ้าน่ะ ของแบบนั้นไม่น่าจะมีอยู่บนโลกนี้นี่นะ อะไรกันนี่เอาพี่หายไปแล้วไปกัน เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มาจู่ๆก็ไปงั้นเหรอ โอเคถึงร้านแล้ว นี่ครับเวลาเรามาถึงร้านแล้วการเข้าร้านสไตล์ PM ก็ต้องงี้ครับ มาแล้ว กูมาแล้วโอ้โหโอ้โหบาทกูด้วยกระจกแม่งบาท โอเคครับเราเอาเนื้อมาขาย วากิว โอ้9,650แหมเงินดีจริงๆขายเนื้อนี่ต่อไปเราไปขายส้มกันต่อครับในเมือง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุด process ของผลไม้ส้มของเราแล้วนะครับ เราต้องเอามา process นะที่ตรงนี้ process <laughs> ดูท่า process ดิแม่งเหมือนซ่อมอะไรอยู่เลย เหมือนแบบเดิมนะครับส้ม2ก็จะได้ผลผลิต1นะครับโคตรเปลืองเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ process ส้มเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดขายส้มกันเลยครับ ดูซิว่าส้มของเรานั้นจะได้ราคามาเท่าไหร่ และจะคุ้มค่าแรงของเราไหม เราไปดูกันเลยครับ ร้านส้มก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันนี่เลย อยู่ตรงนั้นเองครับ ตอนนี้คนเริ่มเข้าเซิร์ฟเยอะแล้วครับ มันก็จะแหลกๆหน่อยนะ โอเค มาแล้ว กด G เพื่อขายส้ม3เค้กส้ม30อัน ดูสิ ราคาเท่าไหร่ฮึบ 7,770 โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อวากิวมาเต็มกระเป๋าเลยนะครับ เดี๋ยว step เดิมครับ เราก็ต้องไปเอ้ย ลืมไปกูล็อกรถ เฮ้ย รถอย่าลืมซิ รถคุณปู่เรามีระบบล็อกรถนะ โอเคครับ step เดิมเราก็ต้องไปที่ process เนื้อนะครับ โอเค mark แผนที่แป๊บ ประมาณนี้ ไป อะไรกันวะ เฮ้ย ทำไมต้นไม้ลอยได้วะ โคตรโหดเลยเฮีย เฮ้ย อะไรกันนี่ ต้นไม้ลอยได้เหรอ โอ้ยในที่สุดเราก็ทำงานเสร็จสักทีโอ้ยเหนื่อย เอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เอาเฮียล็อกรถอยู่นี่ว่ะ ลืมไปว่ารถเรามีระบบล็อกรถเว้ย โอเคเดี๋ยวเราลองไปปลดล็อกปืนกันก่อนนะ พอปลดเสร็จเราก็จะเหลือตังค์อยู่ 7,000 กว่าบาท เพราะว่าค่าปลดล็อกปืนมัน 30,000 โอ้โห นี่ เย็ดแค่ปลดล็อกปืน แม่งก็โอ้โหแต่ละอัน แฮชเชสคืออะไรวะ 8,000 ด้วย มีแค่นี้เหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณที่ติดตามชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย